ถอยรถหรูรับขวัญเปิด8ครอบครัวคนดังซื้อรถหรูป้ายแดงเพื่อลูกยอมเปลี่ยนคันใหม่หลังจากที่ครอบครัวขยับขยายมากขึ้นงานนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่รอช้าถอยรถหรูป้ายแดงคันใหญ่ราคาหลายล้านบาทเพื่อสมาชิกคนในครอบครัวจะมีใครกันบ้างแล้วแต่ละคันจะหรูขนาดไหนเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 8 โบแวนด้าสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงานหาเงินดูแลลูกทั้งสองอย่างน้องมาลีและพี่ออโต้ล่าสุดถอยรถหรูพอชป้ายแดงอีกคันรุ่นมาแคนสีขาวสุดหรูให้เป็นรางวัลสำหรับตัวเองหลังจากการที่ทำงานเก็บเล็กผสมน้อยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ล้านเบาๆเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ถอยรถสปอร์ตหรูมาก่อนแล้วแต่ว่านั่งได้เพียงแค่2คนเท่านั้นแถมลูกชายก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วด้วยเหมือนกันเลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้ไว้นั่งกับลูกและคนในครอบครัวอีกด้วย อันดับที่ 7 หนูเล็กก่อนบ่ายสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังนอกจากความสวยและยังมีความรวยที่มาไกลมากๆจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมีรถหรูอยู่หลายคันและขยับขยายมากขึ้นพอรู้ว่ากำลังจะมีลูกเจ้าตัวก็โพสต์ภาพออกรถหรู Mercedes-Benz คันใหม่ป้ายแดงส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1 ล้านบาทเบาๆที่ซื้อเป็นรางวัลชีวิตแม้ว่าจะขายไปแล้วแต่ก็ภูมิใจที่สามารถซื้อรถในฝันและเป็นของขวัญให้กับทายาทคนแรกอีกด้วย อันดับที่ 6 ชาคริตแย้มนามตั้งแต่มีลูกชายอย่างน้องโพเข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัวก็ใจป๋าไปเลยจ้าถอยรถหรู Mercedes-Benz ป้ายแดงสนนราคาอยู่ที่ 1 ล้านบาทให้เป็นของขวัญกับสีภรรยาอย่างแอนพันธิราและรับขวัญลูกชายที่เกิดได้เพียงแค่ 1 เดือนเอาไว้ใช้เพื่อเวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกแหมก็เป็นคุณพ่อที่อบอุ่นและสามีที่น่ารักจริงๆเลยล่ะจ้า อันดับที่ 5 เป้วงไม้จากที่ภรรยาให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดก็เปลี่ยนความคิดไปในทันทีหลังจากที่ครอบครัวขยับขยายมากขึ้นยอมทุ่มเงินซื้อรถหรูคันใหม่ All New Kia Carnival ไว้ใช้สำหรับคนในครอบครัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2 ล้านบาทเบาๆเจ้าตัวเผยว่าใช้เวลาศึกษานานพอสมควรเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ได้เพื่อหวังว่าจะพาเจ้าตัวน้อยได้ไปท่องเที่ยวจ้า อันดับที่ 4 ป๊อกและมากกี้หลังจากที่มีลูกชายลูกสาวฝาแฝดเลยตัดสินใจยอมขายรถคันเก่า Volkswagen Caravelle ปี 2013 ที่รุ่นนี้ก็ปาเข้าไปเกือบ 3 ล้านบาทเพื่อจะไปซื้อรถครอบครัวหรูป้ายแดงคันใหม่ในรุ่น Toyota Voxy สีขาวสุดหรูราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3 ล้านบาทพร้อมกับผูกริบบิ้นสีน้ำเงินไว้รับขวัญ2ฝาแฝดสมกับเป็นทายาทระดับหมื่นล้านเลยจริงๆจ้า อันดับที่ 3 แท็กภรัณยูสำหรับคุณพ่อแบดบอยที่เป็นสายเปย์มากๆเพราะหลังจากที่ประกาศตัวว่ามีครอบครัวอย่างเป็นทางการโดยมีลูกชายตัวน้อยนอนรออยู่ในท้องของภรรยาเจ้าตัวก็พร้อมที่จะทำหน้าที่คุณพ่อแบบเต็มที่ซื้อรถคันใหม่ถอยรถตู้สุดหรูป้ายแดงในรุ่น Toyota Alphard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ล้านบาทแถมยังตั้งชื่อให้ด้วยว่าน้องร่ำรวยกลายมาเป็นคุณพ่อสายเปย์ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะจ้า อันดับที่ 2 บอยพิษณุยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงหลังจากที่เจ้าตัวออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาคนสวยกำลังจะมีเบบีน้อยคุณพ่อก็ไม่รอช้าถอยรถครอบครัวคันใหม่ป้ายแดงต้อนรับลูกสาวรุ่น Toyota Alphard ไม่บอกก็คงเดากันได้ว่าราคาตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ล้านบาทเบาๆแถมยังมีการส่งมอบรถแบบอลังการเป็นกล่องของขวัญชิ้นใหญ่แถมสีนี้ภรรยาเป็นคนเลือกให้เองกับมือเลยล่ะจ้า อันดับที่ 1 กัน กันตถาวร สำหรับพิธีกรมากความสามารถก็ไม่น้อยหน้ากับเขาเหมือนกัน ทุ่มสุดตัวถอยรถสปอร์ตหรูป้ายแดงประตูปีกนก รุ่น Tesla Model X สนนราคาอยู่ที่ 7 ล้านบาท แต่เพื่อครอบครัวคนเป็นพ่อย่อมทำได้ เป็นของขวัญให้กับศรีภรรยาและลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ใช้สำหรับขับรถไปรับไปส่งลูก เรียกได้ว่าเพื่อลูกแล้วคุณพ่อคนนี้ก็ทุ่มสุดตัวเลยจริงๆ